รีวิววิทยุนะฮะพกพาครับตัวนี้ ยี่ห้อ Panasonic นะครับโมเดล อาร์ เอฟ ยู สามห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้นะครับนะครับมีสายไฟแถมให้ ใช้ถ่านได้นะฮะถ่านหกก้อนนะครับ ถ่านเบอร์สี่หกก้อนใช้งานได้ปกติล้างถ่านสะอาดเอี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้สภาพสวย แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะ รูปทรงก็สวยนะหูหิ้วพับเก็บได้นะครับ ครับ เก็บได้ ตัวนี้เป็น ผมนำมาจาก โกดังญี่ปุ่น <coughs> จะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ เสียบไฟบ้านเรานะใส่ถ่านได้เนี่ยเสียบปุ๊บไฟติด ภาษาอะไรจะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมด ตัวนี้มีถึงประมาณ เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะฮะ เอฟ เอ็ม ส่วน เอ เอ็ม ก็ เอ เอ็ม ก็รับได้ทุกคลื่นอยู่นะ อันนี้ volume นะฮะใหญ่ๆนี่คือ volume นะครับ อันนี้ tuner เอ เอ็ม นี่ ถึงพันห้าพันเดี๋ยวจะไล่ให้ดูพันหกกว่า พันหกสามศูนย์ จาก ห้าสิบห้าร้อยยี่สิบสอง นะฮะ อันนี้ เอ เอ็ม เนี่ย tuner อิสระนะ tuner หมุนเป็น manual แต่ว่าหน้าจอจะเป็น ดิจิตอลนะครับ ส่วนระบบ เอฟ เอ็ม นะ ปุ่มมันจะประมาณนี้ฮะอันนี้ปุ่ม power นะอันนี้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะเปลี่ยนโหมดนะครับ เมมขึ้นได้นะครับ
คุณผู้ฟังวันนี้อาจจะ
เมมขึ้นได้ห้าคลื่นนะฮะ
ได้ออกกำลังกายกันบ้างนะคะ หรือว่า
แล้วก็ห้าบวกอีก
แล้วแต่คุณผู้ฟังนะคะ วันนี้เนี่ยดิฉันขอฟรีนิดนึงเนื่องจากว่า
ส่วนนี้ฟังก์ชันอะไรไม่รู้นะ
ออกกำลังกายกันมาตั้งแต่เช้าเพราะฉะนั้นเพลงเพราะเพลงหวานที่คุณจะนำเสนอ
ผมไม่ได้ลอง แล้วก็มีตั้ง sleep ได้นะครับตั้ง sleep ปุ่มน่าจะปุ่มนี้
ก็ไม่เกี่ยงอีกเหมือนกันนะคะ
ตั้ง sleep นะครับ
ส่งท้ายกันตรงนี้ค่ะสำหรับ
ได้ร้อยยี่สิบ
บทเพลงตามคำขอนะคะ
นาทีนะฮะ
คุณนฤทธิ์อารีค่ะจะเป็นผู้ขับร้อง
แล้วก็มีปุ่ม random ประมาณนี้นะฮะ
แล้วเรากลับมาเจอกันใน
อันนี้เป็น
ชั่วโมงหน้าค่ะ
tuner ส่วนอันนี้ กดปุ๊บจะเป็นอีกเสียงอีกเสียงหนึ่ง เสียงมันจะ drop ลงไม่รู้เป็นระบบอะไร นะฮะ ปุ่มทุกปุ่มใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ถึง เก้าสิบเมกะเฮิรตซ์นะคลื่นบ้านเรานะนะครับ
คุณฟังได้รับทราบกันแล้ว
จะเริ่มจากบ้านเราจะเริ่มจากประมาณ แปดสิบเจ็ด แปดสิบหก เดี๋ยวจะไล่ดูนะฮะคลื่นบ้านเราที่มีนะเสาวิทยุสวยนะไม่หักไม่งอเลย
ตั้งนะคะเป็นมาบ้าง
จะเริ่มจาก แปดสิบเจ็ดเมกะเฮิรตซ์นะถึงเก้าสิบเมกะเฮิรตซ์นะครับ
ดิฉันก็นำมาบอกกล่าว ในรายการ
นะฮะแล้วก็เมมได้หมดเลย อันนี้ที่ผมเมมไว้นะครับ ภาพเครื่องสวยนะพกพาได้นะครับ ตำหนิอย่างเดียวคือคลื่นมันน้อยนะฮะถึง แปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ถึงคลื่น เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์บ้านเรานะฮะแค่นั้นเองนะฮะสภาพเครื่องสวยนะครับ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ